โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปที่สองของวันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับ ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ เป็น 5 ทุ่ม 30นะครับ ก็เป็นเวลาอันดีเชียว ก็ดู soul ที่ผมมีเลยครับ ก็มีแปดแล้วก็วันนี้เราก็จะมาสุ่ม800 soul นะครับ ทุยนะครับ ไม่ใช่นะ วันนี้เราจะมาสุ่ม 5,000 กว่า soul นะครับผม นั่นจะด่าผมเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะแอคหน่อยละกัน เพราะว่าเก็บ soul มา 2 สัปดาห์ อันนี้คือ 2 สัปดาห์เต็มเลยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 2 สัปดาห์ ก็ทำไม 2 สัปดาห์จริงๆไม่ต้องได้เยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยผมเฉลี่ยเนี่ย ผมได้วันละ 400 soul นะครับ คือ 2 สัปดาห์เนี่ย ผมเอาเวลาไปเล่นไอ้พวกนี้ใช้ soul เล็กๆน้อยๆจากนั้นก็ไปซื้อตัวละครที่มันมาจากตรงนี้นะครับ 450 นะครับ ถ้ามีตัวดีผมก็ซื้อนะครับ ก็วันนี้แล้วก็ได้ทำการจะมาสุ่มแพ็ค Challenger กันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นผมต้องขออธิบาย Challenger อันนี้ก่อนนะครับ ก็เรามาเริ่มอันนี้ Gold Pack ก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็คือได้ Challenger 100% นะครับ แต่ว่าขอบอกเลยว่า Challenger ที่มันจะได้เนี่ย ก็คือตัวขยะนะครับ เออ ก็แต่ว่าตัวนี้ในแพ็คนี้ก็จะมีตัวหนึ่งนะ เป็น Cover Up Case นะ เป็นตัวแบบ OP นะครับ แค่นั้นแหละ ก็ OP สุดแล้วนะครับในแพ็คนี้ ส่วนแพ็คนี้นะเป็นเหมือนเดิมว่า Gold Challenger 100%นะครับ ก็จะตัวที่มันได้ก็จะมีขยะปนกับดีนะครับ แล้วก็ดีมากๆแบบ SS บวกนะครับ โอเค เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ กูจะสุ่มกันเลยนะครับผม โคตรเสียดายอะ ผมก็จะสุ่ม 5,000 soul นะครับ ให้มันหมดไปเลยนะครับในวันนี้ ก็รู้สึกเสียดายไหมก็รู้สึกเสียดายนะครับ แต่มันก็เก็บใหม่ได้นะครับ เอ้ย ได้เอลลอนแบ็กมาเลยมาวันเนี้ย ดีอยู่นะครับ ไอตัวนี้ก็เป็น เดี๋ยวนะผมจะมารีวิวให้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็เราดูได้เลยนะครับ แต่ว่าขอคิวรีวิวเจ้าตัว ตัวอะไรนะกู ผมบอกว่าตัวอะไรนะตอนนั้นอะช่างแม่งเดี๋ยวผมมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับ ก็มาสุ่มอันที่สองกันเลยนะครับผม ก็ 1,000เนี่ย จะได้สุ่มได้แค่ สามครั้งนะครับ ก็มาดูว่าผมจะได้เท่าไหร่กันนะครับ อันนี้ผมก็จะไม่กดข้ามนะครับผม ก็มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร ได้คาเคนลิปไทมานะครับ ก็เป็นตัวที่ดีใช้ได้ ดีแบบ แต่กูจะอัพเลเวลอยู่นะครับอย่าเพิ่งตกใจนะ ผมว่ามันดีนะ คือเดี๋ยวค่อยมารีวิวตัวนี้ละกัน ก็งกไว้หน่อยละกันนะครับ เพราะว่ากูจะไม่มีคลิปทำเลยนะครับ ก็แพ็คที่สามครับลุยต่อนะครับ ก็แพ็คนี้นะครับ มันจะไม่ได้ในตัว Demon เลยนะครับ เพราะว่ากูมันจะนั่นแหละครับ กูจะไม่หวังนะครับ ก็เป็นแพ็คที่คุ้มนะครับ คุ้มที่สุดแล้วมั้งนะ เออ ก็น่าจะคุ้มสุดแล้วนะครับ แพ็คนี้นะ เอ้ยได้คาเคนเล็บทายไม่รู้นะครับ เป็นตัวที่เทพมากเลยนะครับ จริงๆ ตอนนี้เสียใจไหม กูไม่เสียนะเพราะกูอยากได้คาเคน ลิปไทนะครับ ขอบอกเลยว่า Challenger ในนี้เนี่ยมีแต่ตัวดีๆนะครับ แต่ก็จะมีตัวบางตัวนะครับที่ ขยะนะครับผม ก็แพ็คที่ 4 ครับลุยโลดนะครับผม เออลุยโลดไปเลยกูคุยเลยอ่ะ ก็จะเปิดสลับขอให้ได้ไวเมอร์นะครับ เฮ้ย ได้แรมาครับ ก็จะเป็นของ ตัวได้Unstoppable Jason Voorhees นะครับ ก็ ถ้าถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นอยู่ในใจนะครับ แต่ว่ากูไม่ตื่นแล้วนะครับ เพราะว่า challenge ต่อไปก็จะเป็นเจสัน Unstoppable นะครับ กูก็ขอโทษในคำหยาบด้วยนะครับ ก็แพ็คที่ 5 นะครับ ไปลุยโลดนะครับ แพ็คที่ 5 โอเคลุยโลด โอเค โอเคจริงๆอยากได้ฮันโซโลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซกเตอร์ไซบอร์กนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ ก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ขยะนะครับก็ปานกลาง แต่กูไม่ชอบครับ แค่นั้นกูเริ่ม โอเคลุยแพ็คที่ 6 นะครับ แพ็คนี้ ใช่หรือเปล่านะ ไม่รู้นะครับ ขอโทษทีนะครับ โอเค โอ้ ได้ดิวล่ามานะครับ ก็ตัวขยะเช่นเดิมนะครับ ก็ถือว่ายัง ตอนนี้ก็เริ่มเสียใจแล้วนะครับ เพราะว่าได้2ตัวที่ขยะมาแล้วนะครับ ตัวที่ผมไม่ต้องการนะครับ2ตัวนี้ ก็กูเกลียดนะครับผมนะ ก็ลุยแพ็คที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็จะมาเปิดให้ดูนะครับผม โอเค โอเคเรามาดูว่าเป็นตัวอะไรนะครับ อุ้ยเยโดคอมแบทครับจอห์นนี่เคนะเป็นตัวที่ ดี ไม่ใช่แบบไม่ดีนะครับ แต่มันคือมันเก่งแล้วมันดีคือกูจะอธิบายยังไงดีอ่ะ ก็คือมันเก่งนั่นแหละ คือมันเทพมากเลยนะครับ ตัวนี้ ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครมีโอกาส ที่จะซื้อไอ้ตัวนี้นะก็ พอเลยนะขอบอกไว้เลยนะว่าซื้อได้เลยนะ เพราะว่าผมการันตีความเทพเมพสารนะครับ โอเค ก็แพ็คที่เท่าไหร่ไม่รู้กูขี้เกียจนับแล้วนะครับขอโทษทีนะครับท่านผู้ชม โอเคครับเป็น อ๋อเป็นอันนี้นะครับเฮ้ยไอ้เหี้ยคอมแบทครับเออให้มันมารัวๆเลยนะครับผมว่ากูชอบนะครับไอ้ตัวนี้ เอาไว้เป็นไต่ แฟชั่นวอลนะครับ เออนะครับผมก็มาลุยที่แพ็ค ทั้งอย่างครับเออ คอมแบทครับจงมาอีกนะครับผมชอบคอมแบทครับนะครับผม ก็ขอเป็นจอห์นนี่เคสนะขอไม่เอาซันยาเบดนะครับ เฮ้ยตัวซันยาเนี่ยมันเป็นตัวที่ผมว่ามันไม่ค่อยเก่งเอ้ยจริงๆมันเก่งนะแต่กู ขี้เกียจเล่นนะครับขออภัยด้วยนะครับขออภัยจริงๆนะครับ ก็จะ ก็ตัวดีนะแต่กูไม่อยากได้นะครับ แค่นั้นแหละครับก็คือกูไม่อยากได้มันก็เหตุผลก็มีแค่นั้นนะครับ ก็ไปในคำหยาบด้วยนะครับแต่ผมจะพยายามลดคำหยาบนะครับไม่ก็ไม่ลดนะครับ โอเคครับแพ็คที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะครับ โอเค โอ้ยอยากได้ Gunslinger กับบารากะอีกครับ คือ แล้วบับเบิ้ลเนี่ยมันต้องได้บารากะนะครับมันถึงจะดีนะ นั่นแหละขอบารากะหน่อยบารากะมาดิบารากะหน่อยครับ พูดถึงก็มาเลยนะครับไอตัวสัญญาเบสนะเดี๋ยวผมจะ rerun รีบเก็บตกส่วนที่เหลือนะแล้วก็ รีบสุ่มนะครับเพราะว่า กูขี้เกียจนะครับขี้เกียจ คือเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไง นั่นแหละครับก็เดี๋ยวคลิปมันก็จะยาวนะแต่ว่า ก็จะพยายาม ไม่ตัดนะเพราะกูขี้เกียจนะขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นไอ้กูบอกไปแล้วนะไม่บอกใหม่นะครับขอโทษทีนะครับผม โอเคเป็นไรอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นของ เยส มันต้องงี้นะครับผม ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ Kombat กับจอห์นนี่เคสนะครับ ก็แพ็คนี้ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับมือใหม่แบบมือใหม่นะครับ ก็คือแนะนำเลยอะคือไม่ใช่แบบไม่แนะนำแต่กูแนะนำเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่ดีมากนะครับถือว่าไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้สวยหรูนะครับ เป็นตัวที่ดีนะครับผม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า บอกเลยว่าเฮ้ยได้เป็นการ์ด เฟมินฟิตไอ้ควายไอ้ขยะเอ้ย ก็ตัวขยะมาแล้วนะครับ1 EA นะครับ ตัวขยะมาแล้วบวก1นะครับ โอเคเป็นแพ้เท่าไหร่ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะยิงยาวเลยนะครับผม คอมแบทครับมันต้องมาแล้วแหละนะคือมันต้องมาอีกแล้วอ่ะ ขอเป็นจอห์นนี่เคสนะผมไม่เอาสัญญาเบสนะครับเพราะว่า ผมเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับสัญญาเนี่ย คือก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ถนัดหรอกครับแต่ว่ามันก็เล่นได้อยู่แหละ ไอ้อีกแล้วนะครับสัญญามาอีกแล้วนะครับ คือมึงจะมาอะไรนักหนาครับสัญญาเบสครับ คือถามจริงเนี่ย ไม่เบื่อกูมั่งอ่ะ แล้วก็จะเปิดได้แค่อีก6ครั้งนะครับแล้วก็จะเปิดได้อีก6ครั้งนะ ก็รอลุ้นดูนะว่ากูจะได้อุ๊ยผมจะได้อะไรบ้างนะครับอยากได้ฮันโซฮันซาชิอะครับ คือฮันโซฮันซาชินี่เป็นตัวที่เก่งและ OP มากนะครับหรือไม่ก็ได้เจสันนะเพราะว่า เจสันนี่ก็เป็นตัวเก่งเหมือนกันนะครับไม่ใช่ตัวไม่เก่งนะ โอเคได้เป็นอันนี้มาก็การซ้ำมาก็ได้ลาร์กเลเดนมาอีก1 EA นะครับก็เป็นตัวที่ เก่งนะครับ passive ของมัน OP ขี้โกงเฉียดเฉียดนะครับ ก็ ไอสัตว์นี่มันจะไม่ได้อะไรเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยผมเริ่มหวั่นแล้วนะ เหมือนเปิดอันนี้เลยอีกคลิปเมนต์เนี่ย ผมเริ่มหวั่นแล้วนะคะบางทีอ่ะ ผมเริ่มหวั่นแล้วนะ จริงๆแล้วเนี่ยหนาวหนาวในเกมมันหนาวชีวิตจริงเลยเนี่ยเออแบบ โอ้ในทางที่เล่นมันดีด้วยครับ โอ้ยตัวเก่งนะพยายามบอกตัวใจว่าตัวเก่งนะแต่ว่า กูก็ไม่ได้ใช้อ่ะยังไงอ่ะ ก็คือกูไม่ได้ใช้ไงครับ เข้าใจผมด้วยนะรักเด่นผมไม่ได้ใช้ ผมจะได้ฮันโซฮาชาชิสกอร์เปียนนะครับ เป็นตัวที่ระดับ SS เลยนะครับผม นะ ถ้าผมเสียงสั่นหน่อยก็ต้องขออภัยนะผู้ชมนะ อุ๊ย เปิดได้อีกแค่3รอบนะครับ ได้ซับซีโร่อีกแล้วครับ เออ กูไรอย่างชอบเลย เออ กูรีบแบบโอ้เมื่อไหร่บาลากะมันจะออกวะแม่ง คาเคนเล็บไทยมันก็ไม่ค่อยออกเลยนะครับผม ก็อยากให้มันออกเหมือนกันนะ จะได้ไปเล่น Challenger Dark เอ้ยจะได้ไปเล่น Thunder God Legend นะครับ หรือว่าบาลากะมันจะไม่ออกในแพ็คนี้ แต่ว่ามันก็มีในนี้นะเฮ้ยเมื่อไหร่ Elder God เคนชิจะออกครับเนี่ยเออ ขอให้มันออกแล้วกันนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ soul ก็จะหมดแล้วล่ะ ไอเวเนอะไอเคียนี่มาอีกแล้ว กูเลยอย่างชอบแม่งเลยว่ะฮะ ก็เปิดได้อีกแค่2ครั้งนะครับขอตัวที่กูชอบมาเหอะ2ตัวเนี่ย อีกตัวหนึ่งก็ ขอเป็นการสลิงเกอร์นะครับ นะมันตรงมาแล้วล่ะมันต้องมาแล้วมั้งเนี่ย ฮันโซฮันชิมาถือ สมมติอีก2ครั้งนะครับเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะปิดตาดูนะครับผม โอเค เป็นตัวขยะนะครับไฮเทคนะชิบหายแล้วไงกู อีก1ครั้งเท่านั้นครับท่านผู้ชมผมจะกดไปเลยนะครับหลับตานะครับ โอเคก็ครั้งนี้ก็จะเป็นการลุ้นครั้งสุดท้ายของผมนะครับในวันนี้ ก็สู้หาใหม่ได้ครับไม่ต้องมาซีเรียสนะครับ โอเค เฮ้ย epic แสดงว่าเป็น โอ้โห Flaming Fist ลูกแข็งไอ้เหี้ย ตัวขยะไม่เหลียวแม่งเอ้ย อุ้ยไอวีแล้วนะครับโอเค เยี่ยครับก็คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้เป็นเท่านั้นนะครับ ก็ตัวที่เก่งสุดในตรงนี้ก็จะเป็น Kombat ครับจอห์นนี่เคสนะครับผม ถือว่า OP นะครับตัวนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ โอ้อยากได้ฮันโซนะแต่ไม่ได้นะครับ ก็ดาร์เรนกูก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ได้Unstoppable มาเลยครับเป็นเจสัน Unstoppable นะ คงจินกูก็ไม่ได้นะครับอะไรครับเนี่ย ก็ คลิปนี้แบบ มันก็ไม่ได้ถือว่าเกลือนะครับแล้วก็ไม่ได้ถือว่าไม่ดีนะครับ ดูเดี๋ยวเรามาดู ยังไงดีล่ะมันเรียกว่าอะไรดีนะ เจ้าตัว ซับซีโร่นะครับแล้วก็มาดูการอัพเลเวลของผมที่ผมได้โอ้ ไอ้เหี้ย ท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยเกือบ100 soul นะครับ เฮ้ยไม่ใช่เกือบ100การ์ดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะมีเพียงแค่นี้นะผมสำหรับใครนะที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงแค่นี้จริงๆนะครับขอตัวลาไปก่อน
Johnny Cage.
สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวก่อนอื่น ผมยังไม่ไปนะครับน้ำบัดนี้
Johnny Cage.
เพราะว่าผมขี้เกียจไปนั่นเองนะครับ โอเค เราจะมาดู
Bo' Rai Cho.
Unstoppable ที่โอ้ยมึงจะกดอะไรตั้งไหนวะ Unstoppable ที่ผมได้มากันนะครับ คืออันนี้เนี่ยเราจะมีสัญญาเบสผมอัพแน่ตัวนี้
Raiden.
เพราะว่ามันเก่งอยู่นะ ไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะครับ ผมจะอัพเป็นเหรียญนะครับ
Johnny Cage.
แล้วก็คาเคนเล็บไทยนะครับ ก็เป็นตัวที่ OP กันนะครับ แล้วก็จะมาอัพครั้งนี้น้ำลายมันเดิมนะครับ ส่วนตัวที่ Unstoppable มานะครับไอตัวอันนี้มันชื่อตัวว่าอะไรนะ เจสันวาฮีสนะครับผม อีกตัวหน้าก็จะมาแล้วนะครับ ก็นี่ครับตัวนี้
Jason Voorhees.
เป็นตัวโกที่ OP นะครับ OP จริงๆนะครับ ไม่ได้มั่วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูเลยไหม แบบมาอัพเลเวลอะไรเนี้ย ได้ไหมอ่ะ คือนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ เออเรามาอัพเลเวล อยากเล่นแล้วผมจะอัพเลยนะครับ นี่ที่ตัวที่ผมสุ่มมาได้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Flaming Fist ลูแคงนะครับ นะครับ เออ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ไม่ได้ถือว่าแย่แล้วก็ไม่ได้ถือว่าขยะนะครับ แล้วก็รักเล่นนะครับ แล้วก็สัญญาเบสนะครับผม แล้วเราก็จะไปอัพคาแค่เรียบไทยนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องมารับ
Sonya.
ซับซีโร่นะครับเอ้ยเราอัพตัวนี้ก่อนละกันนะครับเมื่อกี้กูไม่อัพนะกูขี้เกียจก็สวัสดี ก็ต้องบ๊ายบายนะครับเกมนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ขอเป็นอุทาหรณ์นะว่าได้ตัวดีมากเลยนะครับบ๊ายบาย